ใครที่ไม่อยากตายเพราะโรคหลอดเลือดสมองฟังคลิปนี้ให้จบก่อนค่ะ ก่อนอื่นทุกคนก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้หลอดเลือดสมองตีบเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง จะอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆนะคะ สมองมันก็เหมือนอวัยวะอื่นๆในร่างกายที่ต้องการออกซิเจนถูกไหมคะ ซึ่งมันก็ลำเลียงผ่านเลือดมาถูกไหม
แสดงว่าโรคหลอดเลือดสมองจะเกิดขึ้นเมื่อการไหลเวียนของเลือดไปที่สมองถูกกั้นหรือขัดขวางเอาไว้
หลังจากนั้นเซลล์ในสมองก็จะเริ่มขาดออกซิเจน แล้วก็จะเริ่มถูกทำลาย แล้วก็จะเริ่มแสดงอาการต่างๆ เกิดขึ้นตามมา คุณจำไว้นะ อาการหลอดเลือดสมองมันก็จะประเมินได้จาก 6 ตัวนี้ค่ะ คือคำว่า BE FAST B มันย่อมาจากคำว่า balance ที่แปลว่าการทรงตัวถูกไหมคะ ก็จะมีอาการทรงตัวไม่ดี เดินเซ เวียนศีรษะ บ้านหมุน แล้วก็เสียการทรงตัว ส่วน E เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า eye ที่แปลว่าตา งั้นตามัว เห็นภาพซ้อน สูญเสียการมองเห็นหนึ่งข้างหรือว่าสองข้างก็ได้ ส่วน F ก็ย่อมาจากคำว่า face ที่แปลว่าหน้านะคะ งั้นหน้าเบี้ยวครึ่งซีก ปากเบี้ยว มุมปากตก ต่อมาคือ A ย่อมาจากคำว่า arm ที่แปลว่าแขน แขนขาอ่อนแรง ต่อมาก็จะพูดถึง S นะคะ ย่อมาจากคำว่า speech ที่แปลว่าพูดนะคะ งั้นพูดไม่ชัด พูดลำบาก ลิ้นแข็ง สื่อสารไม่เข้าใจ นึกคำพูดไม่ออก ตัวสุดท้ายคือ T นะคะ ย่อมาจากคำว่า time ที่แปลว่าเวลา ถ้ามีอาการแบบนี้ให้รีบไปหาหมอทันทีนะคะ หากคุณเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากส่งให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ